สวัสดีครับผม พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้ มีเทิงผู้ใหญ่เทิงเด็กน้อยนะครับ อยากเล่นน้ำ
ยางแห้ง เดินน้ำเดินกลับ เดินกลับไปไปไปกลับไป ว่ายน้ำกลับเร็ว เออว่ายน้ำกลับ ไป ว่ายน้ำกลับ เดี๋ยวเจอกลับหน่อย โอ้ยยางเนี่ย ปาดเกือบยางคือ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวลงมา
ว่ายน้ำเลยลูกว่ายน้ำเลยว่ายน้ำเลย
ไปเลย
ว่ายเลยว่ายเลย
วันที่ดีขี่รถหนีหนาว เดี๋ยวดีมาบ้าน
<laughs> นี่ครับมีป้ายเตือนนะครับ เขตกระแสน้ำไหลแรงนะครับ มันจะเป็นช่อง เป็นเหมืองนะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นเหมืองเป็นเป็นทอนะครับ น้ำมันจะไหลแห้งผิดปกติ แต่ช่วงนี้จะลึกจะลึกกว่าหมู่นะครับ อันนี้ประมาณ สี่สิบเซนนะครับ ครับ โอ้ โอ้นักฟุตบอลก็มาครับ นักฟุตบอล ดูปังๆด้วยอ่ะ ขออนุญาตถ่ายใบหน้านะครับ
ขออนุญาตถ่ายไว้หน้านะครับ
พุ่นครับฟังพุ่นฟัง ฟังเขตบ้านโนนโมงนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ
ไหลไหลไหล
ช่วงที่ถือตัดขาดนี่ประมาณ
พอแล้วพอแล้วยันออกนอกเส้นนะ
ประมาณ สี่ร้อยเมตรนะครับ นี่ช่วงช่วงกลางนี่ครับช่วงกลาง ช่วงกลางตรงนี้ก็ เกือบถึงเขาครับ
หกโมงเช้าหอบเสียปลา
เกือบถึงเขา ฝั่งนั้นก็ พี่น้องหลายครับ เป็นเวลาช่วง เย็นๆนะครับ เด็กหน่อยครับมาเล่นน้ำทั้งเด็กหน่อยทั้งผู้ใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ก็ตามมาดูแลนะครับ เนื่องจากที่ผมพามานี่คือเป็นหลานนะครับ สองสามคน แล้วก็ผู้ปกครองก็ตามมาด้วยกันครับ หาอะไรลูก ปลาอะไร
ประยุทธ์
อ้าวเอาไปทำไม เอาไปทำไมประยุทธ์นะ
เดี๋ยวลูกจะบอกมันคือปลาอะไรลูกไม่รู้มันนี่ตามลูกมาลูกกลัวเลือด
อ๋อเอาตาม ตามเด็กไปจับปลาครับ มีไหมลูก
แล้วว่าเมื่อกี้ลูกเห็นมัน ได้ใบไม้
พ่อไม่ชอบปลายุทธอ่ะพ่อชอบปลาวิทย์
อะไรเหรอ ลุงวิทย์เหรอ
ลุงวิทย์บ้านนนโมงนี่แหละ เจียชื่อปลาวิทย์ เจียเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน อืม แม่หอมจันเดินถึงหรือยังไม่รู้หมอลำอ่ะ นู่น
เอาหมอลำก็มาเหรอ
มานู่นมากับหลานเมื่อกี้ไงลูก พอแล้วลูกมันลึกมันลึก เอาเอาอะไรอะไรวิ่งแข่งกันมาเฮ้ย มีแต่บอกว่า บอกว่าเด็กอยากเล่นเด็กอยากเล่นไอ้มี ตัวแม่มันเลย
ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ
แฟนอะไร อย่าไปไกลเด้อลูกอย่าไปไกลเด้อ อย่าไปไกลเด้อ เพิงเพิงนี่
เมื่อกี้ลูกเจอ
โอ้ยหัวใหญ่แซ่บกว่าบ้าน
เอา พี่น้องขอจบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ไปพบกันใหม่โอกาสหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ